สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะมา หานะคะเมล็ดกะเพราค่ะ จากต้นนี้แหละนะคะ นี่เจอแล้วค่ะนี่ เราใช้เมล็ดที่ แก่แล้วเนี่ยสีน้ำตาลแบบนี้ก็อันนี้สามารถนำไปเพาะได้นะคะเนี่ย เพาะวิธีแบบบ้านๆนะคะกะเพรา เดี๋ยว รูดเลยจ้านี่ โหได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเพาะในกระถาง พร้อมกันเลยจ้ะไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเพาะกะเพรานะคะ เอาไว้กินเองในกระถางนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ที่บ้านแม่จิ๋มนี่ ใบกะเพรานี่จำเป็นมากๆนะคะว่าชอบผัดกะเพรากันกะเพราหมูกะเพราไก่นะคะ ถ้าไปซื้อที่ตลาดบ่อยๆเนาะ ก็กำละ5 บาท10 บาทนะคะ เราปลูกไว้รับประทานเองดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นแม่จิ๋มก็จะผสมดินก่อน อันนี้แม่จิ๋มก็ใส่ปุ๋ยคอกจะเป็นปุ๋ยคอกขี้วัวแห้งนะคะ แล้วก็จะมีดินค่ะ ดินนี้แม่จิ๋มจะใช้ดินแม่จิ๋มจะใช้ดินนี้เลย ซื้อมาเป็นถุงนะคะเขาก็ผสมมาแล้วแหละ ดินเขาจะออกร่วนๆนิดนึงนะคะ ก็เหมาะสำหรับ การเพาะเมล็ดนะคะ ใช้ดิน2ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะ หลังจากนั้นก็คนระหว่างดินกับปุ๋ยคอกให้เข้ากันเลยค่ะ อย่าใส่ปุ๋ยคอกเยอะนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ดินเค็มแล้วก็เมล็ดของต้นกระเพรานะคะ จะไม่ขึ้นค่ะ จะไม่เกิดเลยเนาะ โอเคได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำกระถางมาค่ะ รองด้วยกาบมะพร้าวนิดนึงนะคะ ป้องกันความชื้นค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องรองก็ได้หรือว่าจะรองด้วยถ่านก็ได้ค่ะ สะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็เติมดิน ให้เต็มเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยหน้าดินนะคะให้เรียบ ที่เกลี่ยหน้าดินเรียบแล้วนะคะ ก็ใช้เมล็ดนะคะ กะเพราค่ะมาโรยเลย ที่เราเห็นโตๆนี้ก็คือจะเป็นเปลือกนอกนะคะ เม็ดที่เขาจะเมล็ดนะคะ ที่จะเกิดจะเป็นเม็ดดำๆแบบนี้ค่ะเล็กๆ จะออกแข็งๆนิดนึงเนี่ยค่ะ แต่แม่จิ๋มเอาออกไหมไม่เอาออกนะคะ โรยเลยจ้านี่ ไม่ต้องโรยหนามาก โรยบางๆก็ได้นะคะ เพราะว่ากะเพรานี่จะเกิดง่ายมากนะคะ หลังจากนั้นก็กลบด้วยดินบางๆค่ะ ใส่ตะกร้าได้นะคะนี่ ร่อนดินค่ะ ดินจะได้ละเอียดนิดนึงนะคะ เมล็ดนะคะจะได้งอกขึ้นมาง่ายๆค่ะ เพราะว่าในดินเขาก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ย เมล็ดเขาก็จะงอกยาก ไปใช้กับวิธีการเพาะเมล็ดอย่างอื่นได้นะคะ หลังจากที่โรยด้วยดินบางๆนะคะ เขาก็จะเป็นดินแบบเรียบๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็รดน้ำนะคะ ฉีดพ่นด้วยฟอกกี้ค่ะ ทุกวันเลยนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นก่อนนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ประมาณ 7-10 วันนะคะ ต้นกล้านะคะ เล็กๆก็จะงอกขึ้นมาค่ะ หลังจากที่งอกขึ้นมาแล้วนะคะ ต้นกล้าเขาจะเยอะหนานะคะ คุณผู้ชมก็รอนะคะ รอประมาณสัก 15 วัน ก็เริ่มที่จะถอนออกบ้างนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ย้ายต้นกล้าไปปลูกลงดินหรือที่ไหนก็ได้นะคะ ให้อยู่ในกระถางเนี่ยประมาณ 3-4 ต้นก็พอ ไม่งั้นเขาจะไม่โตนะคะ จะแคระแคระแกนแกรนค่ะ ไปดูที่แม่จิ๋มปลูกไว้ในกระถางนะคะ ตอนนี้ก็งอกงามดีค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ อย่าให้เจอแสงแดดจัดค่ะ กะเพรานะคะที่แม่จิ๋มหว่านไว้นะคะ แล้วก็ถอนออกให้เหลือน้อยแล้วค่ะ ประมาณ 3-4 ต้นค่ะเนี่ย ประมาณ 20-30 วันนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกกระถางหนึ่งค่ะนี่ค่ะกำลังงามนะคะ แตกกิ่งก้านใบเริ่มเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 30 วันค่ะ ก็จะโตขนาดนี้เลยนะคะ แตกยอดแตกใบดีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ถอนนะคะเขาก็จะแน่นค่ะ แน่นไปแล้วก็ไม่โตค่ะ แคระแกรนๆนะคะ ใบก็ไม่เยอะด้วย เพราะว่ากระเพรานะคะ เราใช้ใบนะคะ ประกอบอาหารค่ะ เป็นวิธีการเพาะจากเมล็ดนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือปักชำค่ะ เราเด็ดยอดเนี่ยนะคะ ปักชำลงในดินก็ได้เช่นกันค่ะแม่จิ๋มเคยทำให้ดูแล้วเหมือนกันนะคะโหระพาอะไรพวกนี้ค่ะทำวิธีเดียวกันหมดเลย พวกนี้เขาจะปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะ จะได้มีผักนะคะ ใบกะเพราไว้ใช้ในบ้านค่ะ กระถางเดียวนี้ก็เก็บกินได้เยอะนะคะ เก็บกินได้นานค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ